วิทยาลัยการท่องเที่ยว การบริการและกีฬา มหาวิทยาลัยรังสิต เที่ยวไปสไตล์สุขภาพ เสริมวัยใสให้สุดสนุก ลุยธรรมชาติ รักป่าเขา ล่องแพ เที่ยวเรือครูซ ยกระดับบริการ งานพรีเมียม กับลูกค้าคนพิเศษ พร้อมสัมผัสโรงแรม ภัตตาคาร ห้า ดาว เหินฟ้า ในสายการบินต่างชาติ สวย หล่อ เนี๊ยบที่สนามบิน พร้อมบริการอันแสนประทับใจ เตรียมตัวเป็นเชฟภัตตาคารดัง ฝึกงานต่างประเทศ พร้อมมีร้านอาหารของตนเอง ท่องเที่ยว บริการ อาหาร โรงแรม ธุรกิจการบิน กอล์ฟ นานาชาติ พบเพื่อนต่างชาติ แลกเปลี่ยน เรียนรู้ ไร้พรมแดน พร้อมต้อนรับทุกคนสู่กีฬากอล์ฟ โอกาสใหม่อันท้าทาย รายได้ดี ตระเวนแข่งขันทั่วโลก